โอเคครับ มาเจอกันต่อนะครับ พบกับท็อปเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้จะมาแทนอาจารย์ภีม ในส่วนของหวยหุ้นไทยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากอาจารย์ ทำหลายหลายหุ้นนะครับ ก็แบ่งมาให้ท็อปช่วยนิดนึง แต่ในส่วนของสูตรหรือว่าตัวเลขก็เป็นทางอาจารย์ภีมนะครับ ที่เป็นคนฝากเลขมานะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันนะครับกับ หวยหุ้นไทยนะครับ ในส่วนของไทยบ่ายรอบวันที่ 10 วันนี้นะครับผมเด่นบนวันนี้ก็จะเป็น 2 และ 3 นะครับผม กัน 4 ไว้ 1 ตัวนะครับ ชุดเจาะก็จะเป็น นี่เลย 2 7 3 7เอ้ยขอโทษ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 2 7 2 8 2 9 2 0 และ 21 นะฮะ 3 7 3 8 3 9 3 0 แล้วก็ 31 โอเคท็อปลืมบอกไปนิดนึงว่าเซต2เซตนี้ครับผม เซตนี้ถ้า ท่านใดสะดวกติดเบิ้ลไว้สักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะครับผมติดเบิ้ลไว้ให้เขาบ้าง เพราะว่าบางทีอาจจะมาเป็น 7 7 8 8 9 9 0 0 อย่างเงี้ยฮะ และ 11 นี้ครับผม เนาะติดเบิร์นไว้ด้วยแล้วก็ชุดกันอีกชุดหนึ่งก็จะเป็น 47 48 เลขจะเยอะหน่อยช่วงบ่าย 49 40 แล้วก็ 41 นะครับผม ถ้าให้ เน้นให้สำหรับชุดไทยบ่ายวันนี้ เลขที่มีเปอร์เซ็นต์จะเข้ามากที่สุดเลย ก็คิดว่าจะเป็นตัวนี้เลย 2 7 3 7 4 7 และ 77 นะครับ อันเนี้ยสวย เนาะ โอเค ในส่วนของหุ้นไทยบ่ายวันที่ 10 นะครับ ก็ฝากเลขไว้เท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเงินทองกันทุกคนครับผม สวัสดีครับ